กระผมขออนุญาตนำเสนอผลลัพธ์จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่อง My Family Members โดยการใช้กิจกรรมเป็นฐาน หรือ Activity Based Learning และเพลงเป็นฐาน หรือ Song Based Learning โดยใช้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ 2W 3P ซึ่งสามารถสรุปผลลัพธ์จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้ดังนี้ 1. นักเรียนสามารถบอกความหมายของคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่อง My Family Members คิดเป็นร้อยละ 95 อยู่ในระดับดีมาก ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ครับ 2. นักเรียนสามารถออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่อง My Family Members คิดเป็นร้อยละ 96.66 อยู่ในระดับดีมาก ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ครับ 3. นักเรียนสามารถสนทนาโต้ตอบเกี่ยวกับเรื่อง My Family Members คิดเป็นร้อยละ 92.92 อยู่ในระดับดีมาก ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ครับ 4. นักเรียนสามารถจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพเกี่ยวกับเรื่อง My Family Members คิดเป็นร้อยละ 97.5 อยู่ในระดับดีมาก ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ครับ 5. นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในชั้นเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 อยู่ในระดับดีมาก ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ครับ ดังนั้นแล้ว การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่อง My Family Members บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และคะแนนที่ได้สูงกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ ขอขอบคุณมากครับ